การการค้าโลกได้แต่ภาวนานะครับว่าสงครามที่รุนแรงที่สุดในรอบ 75 ปีระหว่างอิสราเอลกับฮามาสเนี่ยอย่าแรงไปกว่านี้ถ้าแรงไปกว่านี้การค้าโลกสะดุดหยุดแน่ๆเลยนะครับ ผู้อำนวยการองค์การการค้าโลกหรือว่า WTO นะชื่อแกยาวนิดนึงนะอ่านยากหน่อยนะอึงโกซีโอโกโจนอิเวลานะครับนี่คือชื่อแกทั้งหมดเลยนะเป็นผู้หญิง นั่งในตำแหน่งผอ.องค์การการค้าโลกออกมาพูดถึงเรื่องว่าตอนนี้แม้ว่าสถานการณ์ สู้รบสงครามนองเลือดที่สุดในรอบ 75 ปีที่เกิดขึ้นมาประมาณ 1 เดือนกัน 1 สัปดาห์ระหว่างอิสราเอลกับฮามาสติดอาวุธเนี่ยนะครับ แม้ว่าจะยังไม่มีความรุนแรงเพิ่มเติม แม้ว่าวงที่เราคาดกลัวกันว่ามันจะขยายวงเป็นปัญหาสงครามของระดับตะวันออกกลาง และเราก็กลัวมากกว่านั้นครับว่าจะมีทั้งโลกตะวันตกและก็โลกตะวันออกเข้ามาสนับสนุนแต่ละฝ่ายถ้าหากว่ากลายเป็นสงครามระดับภูมิภาคของตะวันออกกลางนี่คือสิ่งที่เรามองไปในภาพรวมที่ค่อนข้างจะเลวร้ายเหมือนกันนะฮะแล้วก็ดีคำนวณวิเคราะห์ราคาน้ำมัน พุ่งไปเป็นบ้าเล่นแต่ที่นี้ นั่นคือมันยังไม่เกิดแต่ที่นี้สิ่งที่เขากลัวมากที่สุดก็คืออะไรทราบไหมฮะ เศรษฐกิจโลกใน 2-3 ปีที่ผ่านมาซึ่งมีการขยายตัวของเศรษฐกิจโลกที่ต่ำที่สุดในรอบหลายทศวรรษเนี่ยกลัวมันจะเลื้อรังในปีนี้และปีหน้าด้วยเหตุผลของปัจจัยแทรกซ้อนของปัญหาสงครามที่รุนแรงนะครับก็เลยทำให้ผอ.องค์การการค้าโลกบอกเลยนะครับว่า กรณีอย่างเงี้ย ถ้าสงครามขยายตัวต่อเนี่ยนะครับผลของตรงนี้เนี่ยนะครับจะกลายทำให้การค้าโลกที่ชะลอแล้วก็ไม่มีแรงส่งอยู่แล้วเนี่ยจะตกต่ำลงไปอีกและอาจจะถึงขั้นเลวร้ายซะด้วยซ้ำไปนะครับเขาบอกว่าอย่างปัจจัยความรุนแรงในภูมิภาคตะวันออกกลางมันเป็นปัจจัยใหม่กับปัจจัยแทรกซ้อนปัจจัยตัวต่อมาก็คือทุกวันนี้เราก็รู้ครับว่า ทั่วโลกเนี่ยมีอัตราดอกเบี้ยที่แพงและสูงในรอบหลายสิบทศวรรษอย่างอเมริกาตอนนี้ก็สูงสุดในรอบ 22 ปีนะอย่างในสหภาพยุโรปตอนนี้ก็สูงสุดในรอบ 15 ปีอย่างของ UK สหราชอาณาจักรตอนนี้ก็แพงเป็นประวัติการณ์มาที่ทางเอเชียแปซิฟิกประเทศไทยตอนนี้ดอกเบี้ยแบงก์ชาติก็ขึ้นไปสูงสุดในรอบ 10 ปีนะฮะและยังไม่รู้ว่าจะลงหรือว่าจะตึงหรือดีไม่ดีจะขึ้นต่อซะด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นต้นทุนทางการเงินที่สูงมันก็เลยทำให้การทำการค้าโลกก็มีปัญหาในแง่ต้นทุนที่สูงไปด้วย ปัจจัยที่ 3 คืออะไรทราบไหมฮะ เศรษฐกิจจีนเนี่ยนะครับแม้ว่า IMF จะเพิ่งออกมาอัปเดตใหม่ว่าปีนี้น่าจะโต 5.4% จากเดิมที่คิดว่าโตแค่ 5% นี่เพิ่งใส่ตัวเลขใหม่ไปเมื่อ 2 วันนี้นะครับแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าปีหน้าเศรษฐกิจจีนจะกลับมาดีเพราะ IMF ก็ยังบอกว่าเศรษฐกิจปีหน้าจีนโตต่ำ 5% เพราะปัญหาของวิกฤตอสังหาริมทรัพย์ในจีนแผ่นดินใหญ่ที่เป็นเครื่องจักรตัวฉุดสะดุด เศรษฐกิจเบอร์ 2 ของโลกและเป็นเบอร์ 1 ของเอเชียนะครับสิ่งสำคัญต่อไปก็คือว่าสงครามที่ตอนนี้ยังลบๆแบบเรียบๆเคียงๆมาจนจะเข้าเป็นปีที่ 2 แล้วจะขึ้นเป็นปีที่ 3 แล้วคือรัสเซียกับยูเครนไม่จบนี่คือ 4 ปัจจัยที่ผู้อำนวยการองค์การการค้าโลกได้แต่ภาวนาว่ามันไม่ควรจะขยายตัวไปมากกว่านี้เนี่ยถึงได้ถามท่านผู้ชมไงว่า อย่างถ้าหากว่าเจอปัญหานี้ทั้งหมดและการค้าโลกปีหน้าชะลอตัวลงนะ และผลสำรวจที่บอกว่าโดยเฉลี่ยการขึ้นเงินเดือนในภาพรวมของประเทศไทยปีหน้าจะขึ้น 3.4% ถามท่านผู้ชมครับว่าถ้าขึ้นอย่างนี้จริงอ่ะพอกินหรือไม่พอกิน นะคำถามผมคือว่ารายงานผลสำรวจแนวโน้มการขึ้นเงินเดือนของเอเชียแปซิฟิกในปีหน้าประเทศไทยบอกว่าจะขึ้น 3.4% ถามท่านผู้ชมครับว่าพอกินหรือไม่พอกินครับถ้าพอกินก็พิมพ์คำว่าพอกินส่งมาถ้าไม่พอกินก็พิมพ์คำว่าไม่พอกินนะฮะทีนี้เมื่อในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านไปองค์การการค้าโลกเนี่ยได้ลดตัวเลขการค้าโลกปีนี้ลงนะครับเพราะว่าคงยากมันหลายปัจจัยที่พูดไปเมื่อ 3-4 ข้อเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับก็เลยลดการค้านะครับการคาดการณ์ตัวเลขการค้าโลกจากเดิมคิดว่าจะโต 1.7% เหลือเท่าไหร่ทราบไหมฮะ ต่ำ 1% แล้วเหลือ 0.8% ด้วย เท่ากับว่าตอนนี้เป็นการลดตัวเลขการค้าโลกที่ลงมาถึง1เท่าจากการคาดการณ์เดิมนะครับท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่าโลกใบนี้ถ้าการค้ามันหดตัวลงมาถึง1เท่า ซึ่งปกติก็ว่ามันแย่อยู่แล้วเนี่ยนะฮะแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ภาวะการส่งออกที่ทุกคนได้แต่เป็นความหวังว่ามันคือเครื่องจักรที่ดีที่สุดและเป็นเครื่องจักรที่ถือว่ายั่งยืนที่สุดของแต่ละประเทศเพราะคือการขายของขายสินค้ามันก็จะชะลอตัวลงถูกไหมครับและยังไม่ต้องนับเกี่ยวกับเรื่องของภาคบริการทางการเงินเรื่องต่างๆก็จะชะลอตัวลงด้วยเพราะว่าการค้ามันแย่ลงนะฮะส่วนในปี 2024 ปีหน้าเนี่ยองค์การการค้าโลกเนี่ยนะครับเขาก็ยังมองโลกสวยนิดๆคือเขาปรับขึ้นตัวเลขการค้าโลกปีหน้าเล็กน้อยนะฮะจาก 3.2 ก็เตื้องมาเป็น 3.3% บนเงื่อนไขที่ว่าการสู้รบรุนแรงไม่ขยายตัวไปมากกว่านี้หรือควบคุมอยู่ในภูมิภาค ปีนี้นะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยนะครับก็ถามว่าอันนั้นเป็นความหวังมองในปีหน้าแต่ที่นี่ถามว่าปีนี้ที่ไปลดตัวเลขการค้าลงถึง1เท่านี่นะฮะก็ต้องมีอุตสาหกรรมอะไรที่ถือว่าอยู่ในการชะลอตัวถูกไหมครับทำการค้าส่งออกระหว่างโลกชะลอตัวลงในปีนี้ปรากฏว่าองค์การการค้าโลกบอกว่าสินค้าต่อไปนี้เนี่ยนะครับที่มีการค้าลดลงในปีนี้ก็คือเหล็กโลหะอุปกรณ์สำนักงานอุปกรณ์โทรคมนาคมเสื้อผ้าสิ่งทอนะฮะยกเว้นรถยนต์ ยกเว้นอุตสาหกรรมรถยนต์ครับที่มีการขยายตัวเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะอุตสาหกรรมรถยนต์ที่เป็นทางด้านของพลังงานไฟฟ้านะครับดังนั้นความตึงเครียดทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย เลยทำให้องค์การการค้าโลกออกมาเตือนและหวังว่าความรุนแรงสงครามจะไม่ขยายตัวไปมากกว่านี้ไม่อย่างนั้นการค้าโลกจะชะลอตัวลงถึง1เท่าปีนี้ลดเป้าไปแล้วปีหน้ามองโลกสวยก็ตึงนิดเดียวแต่ถ้าสงครามไปต่อปีหน้า ปัญหาแทรกซ้อนซึ่งไม่รู้คู่ไหนจะเกิดขึ้นปีหน้ามีหวังครับการค้าโลกชะลอตัวถึง2ปีติดและคิดดูครับว่าปีนี้เหลือ 0.8% จะกลายเป็นการค้าโลกที่ต่ำที่สุดในรอบหลายสิบทศวรรษที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ